สภ.เมืองมหาสารคามนะครับตอนนี้ รถขึ้นหลายครับ โอ้รถบักหลายอ่ะ เขาเจ้าเห็นยังกันเนี่ย มอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ จอดเป็นแถวเลย
และส่วนใหญ่นะครับผู้ประสบภัย ที่ไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับได้รับแรงกระแทกที่ศีรษะอย่างแรงนะครับ
อ๋อ เอาไปแจกหมวกกันน็อกบ่ เดี๋ยวหา
ทำให้หน้าต้อง
หม้องจอดรถก่อนหาหม้องจอดรถก่อน หาหม้องจอดรถมีหม้องจอดรถบ่น้อ ขึ้นหลายครับแต่ ในสภ.กับปิดนี่เมื่อกี้นี่สภ.เมืองมหาสารคามนะครับ มองเข้าไปเมื่อกี้มีปภ.นะครับปภ.จังหวัดมีท่านผู้กำกับคนใหม่ ถือหมวกกันน็อก น่าจะเป็นไอ้ โครงการที่เคยเสนอกันไว้หรือเปล่านะครับตรงนี้ ที่เคยคุยกันไว้กับ ท่านผู้กำกับนะครับ ว่าหาทางออก ที่ดีให้ประชาชนกับตำรวจร่วมกันนะครับ หาทางออกร่วมกันที่ดี สร้าง เหตุจังไดก็ได้ให้ประชาชนรักตำรวจนะผมเคยพูดคุยกับท่านผู้กำกับคนใหม่ไว้นะครับ เพิ่นก็รับปากว่าจะหาวิธี การนะครับ แล้วก็เสนอไปว่าควรที่ ถ้าจับจริงๆหมวกกันน็อกถ้าเข้มงวดจริงๆน่าจะ แจกหมวกกันน็อกจังซี่ เมื่อกี้เห็นมีหมวกกันน็อกนะ เดี๋ยวเราจะไปเมืองน้ำกันนะครับถึงข้อเท็จจริง ถ้าทำดีก็ชื่นชมนะครับ ถ้าทำบ่ดีก็ซัดเละคือกันล่ะครับ ตรงไปตรงมานะครับ ตรงไปตรงมา ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่มีเจตนาใส่ร้ายไผทั้งสิ้น บ่มีเจตนาจะไปก่อกวนคุกคามใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผู้ใดเฮ็ดดีเฮาก็ชื่นชม ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีเฮาก็ โอ้ย ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีนะครับเฮาก็เป็นหูเป็นตาภาคประชาชนนะครับ อย่าให้แต่เจ้าหน้าที่กระทำเฮาฝ่ายเดียวเนาะ เดี๋ยวลงไปก่อน โอ้ไกลเติบอยู่ ที่ผมเห็นผ่านมาก็เห็นมอไซค์นะครับจอดเป็นแถวเลย เพียบนะครับ นี่ก็คือ ตลอด เวลาที่ผ่านมานะครับผม <laughs>
ไก่ไปดิ
เด็กกล้วยหวีไงท่ะ
ออกทีวีช่องไหน
<laughs> มีปภ.นะครับมองไปมีปภ.มีสาธารณสุขบ่เป็นพยาบาล มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ น่าจะหลายหน่วยงานร่วมกันนะ น่าจะหลายหน่วยงานร่วมกัน เป็นโครงการจับแจกหรือเปล่านะครับ โอ้โหลืมใส่หมวก ฮ้อนแดดเลย
ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเลยนะครับวันนี้ที่ท่านได้มา
ครับ
ร่วมบูรณาการร่วมให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับในการ
สวัสดีครับ
รณรงค์ให้สวมหมวกนิรภัย 100%นะครับท่านได้มีข้อห่วงใยพี่น้อง
ครับโอ้เป็น โครงการจับแจกนะครับจับแจก
เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะช่วง เมษานะครับสัปดาห์หน้าก็จะเป็นห่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ
นี่คือเป็น
ซึ่งแต่ละปีมีผู้เสียชีวิตและ
สิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดี
ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับ
ที่
สาเหตุหลักๆอันดับหนึ่งเลยก็คือรถจักรยานยนต์นะครับ
เป็น สภ. น้ำร่องก็ว่าได้นะ สวัสดีครับผม
และสาเหตุหลักก็คือไม่สวมหมวกนิรภัยนั่นเองนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นศีรษะไปกระแทกกับถนนกับของแข็งนะครับทำให้ได้รับอันตรายถึงชีวิตและร่างกายนะครับต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายพยาบาลเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นพี่น้องครับวิธีป้องกันที่
ดีบ่ดีบ่
ง่ายๆที่สุดเลย
ดีบ่ดิ
นะครับให้ท่านสวมหมวกนิรภัยก่อนออกจากบ้าน
เอาสำรองบ่ครับนี่
นะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านนะครับและทั้งนี้ก็เป็นการ
อ๋อนี่
ปฏิบัติตามกฎจราจรถูกต้องตามกฎของกฎหมายด้วยนะครับ
ครับ เป็น
ครับซึ่งหมวกกันน็อกที่นำมาแจกให้พี่น้องวันนี้นะครับก็ได้จัดหา
สภ. น้ำร่องนะครับเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ แจกหมวกกันน็อกแก่ประชาชน
ได้มาตรฐานนะครับได้มาตรฐานสามารถรองรับแรงกระแทกได้นะครับสามารถป้องกันศีรษะของพี่น้องประชาชนได้นะครับ
ครับผมร่วมรณรงค์ด้วยกันนะครับ มีแต่รอยยิ้มมื้อนี้มีแต่รอยยิ้ม <laughs> ได้แล้วก็ใส่นะครับได้แล้วก็ใส่นะ <laughs> นี่คือท่านผู้กำกับไก่ทองนะครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณพี่นักข่าวนะครับวันนี้ท่านได้มีข้อห่วงใยพี่น้องประชาชนได้มาร่วมรณรงค์ให้พี่น้องชาวประชาชนจังหวัดมหาสารคามนะครับสวมหมวกนิรภัยด้วยนะครับขอขอบพระคุณพี่ๆเป็นอย่างสูงครับ
เหมือนเราบอก อ๋อครับ เหมือนแล้ว เดี๋ยวอาจจะมี
ครับเรียนพี่น้องนะครับวันนี้เรานำร่องแค่150
ซีซั่น 2 นะครับ
ใบนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอบหน้าก็จะมีมาแจกอีกนะครับทุกท่านครับ ถ้าได้รับความร่วมมือดี
ครับพยานี้นะ
ได้รับความร่วมมือดีพี่น้องประชาชนในพื้นที่สวมหมวกนิรภัย 100% นะครับก็จะจัดหามาแจกอีกนะครับวันนี้เรานำร่อง ครับรอบหน้านะครับแม่รอบหน้าครับ รอบหน้าครับยัง ครับขอกราบขอบพระคุณทุกๆภาคส่วนนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ
พอแล้วครับ
ที่ท่านได้มาร่วมบูรณาการในการรณรงค์ ครับในการรณรงค์ ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% ในวันนี้นะครับท่าน ได้มาลงพื้นที่ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
ตอนนี้ก็มีท่านผู้กำกับท่านรองจราจรสารวัตรจราจรนี่ครบเลยนะครับตอนนี้ มีฝ่ายปกครองปภ.มาร่วมนะครับ จับแจกนะครับเป็นโครงการจับแจกของสภ.เมืองมหาสารคาม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นภาพพจน์ที่สวยงาม ระวังเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประชาชนนะครับ น่าชื่นชมครับตรงนี้ก็ขอชื่นชมจริงๆนะครับ นี่แหละก็คือ รวมรณรงค์นะครับ ขับขี่ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวก ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามเนี่ยก็ประชาชนเฮาก็ควรร่วม แรงร่วมใจนะครับ ปลูกฝังตั้งแต่ภาคชุมชนเลยยิ่งดีนะครับ โอ้วันนี้นำโดยท่านผู้กำกับ
ครับสำหรับโครงการด้วยรักและห่วงใยขับขี่รถจักรยานยนต์ปลอดภัย
โอ้เหมือนเลย
สวมหมวกนิรภัย 100% นะครับของสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับรวมทั้งพี่ๆสื่อสารมวลชนตัวแทนภาคประชาชนนะครับที่วันนี้ท่านได้มาร่วมให้กำลังใจและรณรงค์ให้พี่น้อง
เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะ
ชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับสวมหมวกนิรภัย 100% นะครับในการขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นวาระจังหวัดมหาสารคามของพ่อเมืองมหาสารคามของเราท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านเกียรติศักดิ์ รงค์สิรินะครับซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม รับนโยบายและดำเนินการโครงการด้วยรักและห่วงใยขับขี่รถจักรยานยนต์ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% ในวันนี้นะครับ
ยังมาบ่ทันก็มี
ครับเป็นภาพที่อบอุ่นน่ารักนะครับที่พี่น้องเห็นตำรวจวันนี้ขี่รถเข้ามาหาครับดีใจมากครับ <laughs> ดีใจมากครับพี่น้องเห็นตำรวจจราจรขี่รถเข้ามาหารู้สึกอุ่นใจมากครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
เป็นภาพที่หาดูยากนะครับประชาชนใส่รถใส่ถนนผ่านมาแล้วเห็นตำรวจแล้วขับรถเข้าหาเนี่ย
โอ้ท่านผู้กำกับครับท่านใจดีครับวันนี้ท่านบอกว่าอยากแจกให้พี่น้องอีกนะครับทุกท่านที่ได้ยินเสียงนี้แล้วที่ยังไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาต่อคิว
ยังเหลืออีก
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไปตรงนี้เลยค่ะไปตรงนี้เลยค่ะเราจะ
ไม่ต่อครับไม่ต่อครับ
ไปวนมา
ไม่ใครไม่จ่าย ไปยืนเลยค่ะยืนให้มัน
แล้วขอถ่ายมุกข้างหลังนิดนึงนะครับ นี่คือ นี่แหละครับเป็นสภ.น้ำร่องนะครับสภ.น้ำร่องเลยก็ว่าได้ใน เมืองไทยเฮานะครับ นี่ชาวมหาสารคาม ชาวมหาสารคามร่วมใจขับขี่จักรยานยนต์ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% นะครับ รวมปภ.จังหวัดนะครับแล้วก็สภ.เมือง
ครับเรียนพี่น้องที่ขับ จักรยานยนต์ไปมานะครับไม่ต้องตกใจนะครับวันนี้ทาง ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายนะครับได้ดำเนินการ โครงการที่รักและห่วงใยขับขี่รถจักรยานยนต์ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% นะครับวันนี้
และหนูก็เลยได้ใส่หมวก
ไม่ปกติเราปกตินี้เราใส่ไหมลูก
ใส่ค่ะแล้วก็มีใบขับขี่ด้วย
ใส่อยู่เนาะ ดีแล้วปฏิบัติตามกฎหมายก็
ตำรวจเขาจะจับจริงนะหนูต่อไปหนูต้องใส่หมวกนะคะ
ดีแล้วแหละ จังหวัดมหาสารคามร่วมใจสวมหมวกนิรภัย 100% นะครับ
ค่ะ เขาช่วยเราลูกเรา
นี่
ขอประชาสัมพันธ์
เป็นอะไรไปพ่อแม่
เป็นภาพที่ดีมากครับเป็นภาพที่ดี่มากบรรยากาศนะครับ
ให้พี่น้องนะครับที ขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกด้วยนะครับ
บรรยากาศเป็นภาพที่ดีมากๆนะครับ
สวมหมวกด้วยหรือถ้าลืมหรือไม่มีวันนี้ขับขี่มาแล้วนะครับ ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายนะครับมี
อ๋อท่านนายอำเภอนะครับมาร่วมด้วย
หมวกกันน็อกนะครับมอบให้กับทุกๆท่านเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องนะครับ
ครับ
และก็ขอประชาสัมพันธ์ท่านที่ได้แล้วก็ใส่นะครับไม่ใช่เฉพาะใส่เฉพาะ
อ๋อ บริการสวมให้ด้วยนะครับ
วันนี้นะครับเมื่อหลังให้ใส่น้ำเด้อแม่ ไปธุระใส่เพราะว่าไกลว่าไกลให้ใส่น้ำเด้อ นะครับเนาะ มื้อนี้สิบ่ปรับบ่จับเด้อครับเด้อแต่ว่ามื้อหลังขันบ่ใส่
วันนี้อนุโลม
อนุญาตเด้อโอเคครับขออนุญาตครับแล้วก็ไปบอกลูกหลานต่อในชุมชนนั้นนะครับเด้อครับว่าเพิ่นจะมีมาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับเนื่องจากว่าอีก2สัปดาห์หน้าก็สิเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์7วันอันตรายนะครับเป็นอย่างที่มีการบังคับใช้โดยเข้มข้นในช่วงนั้นนะครับเพราะว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับผู้ที่เสียชีวิตหรือรับอุบัติเหตุนะครับได้รับอันตรายสาหัสเกิดมาจากการขี่มอเตอร์ไซค์บ่ใส่หมวกนะครับเนาะก็เลยมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นทั้งนี้นะครับกับบ่ได้มีเจตนาที่จับกลุ่มพี่น้องแต่เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของลูกหลานนะครับ ให้พี่น้องป้องกันง่ายๆนะครับเนาะด้วยการใส่หมวกกันน็อกหมวกนิรภัยครับ
บัดนี้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาตามซอกตามซอยเจอตำรวจ เขาจับนี่อย่าจมให้เขาเด้อบ่ได้เดี๋ยวเพราะว่าบอกแล้วถือว่าบอกแล้วเด้นี่ได้เนาะ
ก็สิครับนี้สักตัวค่ะ
ครับนี้ก็ เนาะงั้นวันนี้จะสวมให้นะวันนี้ต้องสวมตลอดนะ เอาสวมให้แล้ว
ด้วย
สวยด้วย ฝันว่าจะได้หมวกกันน็อก นี่ต้องเห็นตรงนี้นะนี่ในเบอร์สวมให้แล้ว
เป็นทีมงานของปภ.จังหวัดนะครับนำโดยท่านนายอำเภอ เมืองมหาสารคามนะครับ
ครับที่ทุกท่านก็ใส่หมวกนิรภัยเด้อพี่น้องเด้อมีแต่สิ่งครับแต่เฮาใส่หมวกครับหนึ่งละเท่ครับใส่หมวกละเท่เนาะครับเนาะเนื่องจากหมวกกันน็อกที่ได้รับแจกเนี่ยไม่ใช่โอ้สีสันสวยงามแล้วก็ขนาดได้มาตรฐานเนี่ยครับ สามารถรองรับแรงกระแทกศีรษะเมื่อได้รับประสบอุบัติเหตุครับสองนะครับปลอดภัยนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุหมวกกันน็อกก็คอย save ศีรษะของพี่น้องลดแรงกระแทกนะครับ
เป็นสภ.เมืองมหาสารคามนะครับ
สาหัส
เมื่อนี้ก็นำโดย
ที่สำคัญ
ท่านผู้กำกับนะครับ ท่านพันตำรวจเอก ไกรทองชัยสิทธิ์นะครับร่วมด้วยปภ.จังหวัดนะครับนำทีมโดยท่านนายอำเภอนะครับ
ปรับนะครับเนาะ
มอบหมวกกันน็อก ให้กับประชาชนนะครับผู้สัญจรไปมา เป็นบรรยากาศที่
วันนี้นำโดยท่านนายอำเภอเมือง
ดีๆนะครับซึ่ง
นันทวิทย์นาคแสงนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วน
ที่บ่ค่อยเห็นนะครับ
ได้มีข้อห่วงใย
ที่บ่ค่อยเห็นก็ว่าได้นะครับ
ให้กำลังใจและก็
บรรยากาศแบบนี้
ให้กับ
ประชาชนเห็นตำรวจเราขับรถเข้าหา ปกตินะ
ให้พี่น้องสวมหมวก
ปกติแล้วเนี่ยประชาชนเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
ขอให้พี่น้อง
จะลบหลีกนะ
ขอความร่วมมือจากพี่น้องนะครับต่อไปนี้
มีแต่รอยยิ้มมีแต่รอยยิ้ม
รถจักรยานยนต์ทุกครั้งนะครับให้สวมหมวกนิรภัยเนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นกับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องเองนะครับเนาะ แล้วก็บ่ต้องเสียค่าปรับนะครับเพราะว่าการสวมหมวกกับเป็นการปฏิบัติถูกต้องตามกฎจราจรนะครับ
เป็นโครงการดีๆเป็นโครงการดีๆถือว่าดีนะครับสภ.อื่นๆน่าจะเอาเป็นอย่างก็ได้นะครับ ร่วมสร้างมิตรสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประชาชนในทางที่ดี หมดแล้วครับ
รอล่วงหน้าได้คุณตาเด้อครับมื้อนี้เขานำ
นะครับ อ๋อครับครับเดี๋ยวนิดนึง
200ใบก่อนนะครับรอบหน้าก็จะมีเรื่อยๆนะครับถ้าพี่น้องให้ความร่วมมือครับทาง
สอบถามท่านเนาะ ท่านครับอนุญาตนิดนึงครับฝาก
ส่วนราชการเนาะครับเนาะ
ถึงประชาชนนิดนึงครับท่าน
ครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับผมณัฐวิทย์ตั้งแสงในอำเภอเมืองมหาสารคามครับวันนี้มารณรงค์เรื่องการ
ครับผม
ขับขี่ปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะเน้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับแล้วก็วันนี้ทางจังหวัดมหาสารคามก็มีวาระพิเศษเรื่องของการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% ครับวันนี้ทางสภ.เมืองมหาสารคามนะครับร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับทางปภ.จังหวัดก็เลยมารณรงค์ ให้พี่น้องประชาชนนะครับโดยแจกจ่ายหมวกกันน็อกครับหมวกกันน็อกก็เชิญชวนเรื่องสวมหมวกกันน็อก 100% เป็นวาระของจังหวัดมหาสารคามครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็เทศกาลสงกรานต์ก็รณรงค์เรื่องของเมาไม่ขับไม่ขับขี่ เร็วนะครับแล้วก็สวมหมวกนิรภัย 100% ครับก็เชิญชวนพี่น้องให้ความร่วมมือกับทางราชการครับผม
ขอบคุณท่านมากนะครับท่านนายอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ
ครับ
ที่มีนโยบายโครงการดีๆสำหรับประชาชนนะครับ ที่ผ่านมา ไม่ค่อยเห็นรอยยิ้มอย่างนี้เนาะ <laughs> แต่วันนี้เป็นภาพที่อบอุ่นครับ
พี่น้องประชาชนชื่นชอบมากครับได้รับหมวกกันน็อกจากทางราชการแล้วก็รณรงค์จะไปช่วยขยายผลในการที่จะเชิญชวนเรื่องของวาระจังหวัดด้วยครับเชิญสวม
ครับผม ครับผม ครับผมครับขอบคุณท่านครับขอบคุณท่านครับ
100% ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะประชาสัมพันธ์ช่วยกัน
ก็ครับผมครับ ครับก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามนะครับสำหรับเมืองมหาสารคามนะครับ ก็อยากให้เป็นแนวทางที่ดีนะครับสำหรับสภ.อื่นๆนะครับน่าจะเอาเป็นเยี่ยง อย่างนะครับ เพื่อ นำไปปฏิบัตินะครับสร้างภาพพจน์ที่ดีต่อประชาชนระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประชาชนนั่นแหละ ให้มีมุมบวกนะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำว่าร่วมรณรงค์นะครับภาคประชาชนเราก็ร่วมรณรงค์ เช่นกันนะครับ ปลูกฝังกับบุตรหลานนะครับที่เป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาที่ต้องมีความจำเป็นต้องใช้รถใช้ถนนต้อง อยู่ ภายใต้ บทบังคับนะครับของกฎหมายพรบจราจรปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ ขอบคุณ ทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ